ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ พยศรัก ตอนที่สิบแปด กริ๊งกริ๊ง เสียงกริ่งประตูเรียกสติของต้องดาวกลับเข้าร่าง สมองพลันคิดถึงไบรอัน แต่อย่างเขาเหรอจะมากดกริ่งให้เปลืองเวลา และนี่ก็เกือบชั่วโมงแล้วที่เขาออกไป ต้องดาวจึงต้องเดินไปดูว่าเป็นใคร พี่ใหญ่ ต้องดาวรีบเปิดประตูโดยทันที สองพี่น้องโผล่เข้ากอดกันทันที กลับมาแล้วทำไมไม่บอกพี่ อี้ไปหรือเหยาอี้ไป พี่ชายเพียงคนเดียวของต้องดาว เขาคือผู้ที่ส่งท่อน้ำเลี้ยงให้กับน้องสาวมาโดยตลอดสิบปี และเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ให้ต้องดาวหนีไปวอชิงตัน เพราะอี้ไปเองก็ไม่เห็นด้วยกับบิดาที่ต้องให้น้องสาวมีคู่ครองเพราะธุรกิจ นั่นเป็นการทำลายชีวิตของน้องสาว รวมถึงการดูถูกตัวเขาที่ไม่มีศักยภาพในการดูแลธุรกิจของครอบครัวมันกระทันหัน และน้องก็ไม่อยากให้พี่ต้องเดือดร้อน ถ้าป๊ารู้เข้า คงจะโกรธพี่มาก อี้ไปลูบศีรษะน้องสาวของตนเองอย่างเวทนา แม้เขาจะเป็นผู้ส่งเสียน้องสาวมาโดยตลอด แต่ทุกอย่างทำแบบลับๆ โดยที่อี้ไปไม่เคยออกหน้าว่าเงินนั้นมาจากเขา เขาบริจาคเงินผ่านหน่วยงานการกุศล โดยมีเงื่อนไขให้หน่วยงานนั้นรับน้องสาวเขาไว้เป็นบุคลากรที่ได้รับทุนซึ่งจริงๆแล้วเงินพวกนั้นมาจากเขาโดยทั้งสิ้น มีแต่วิธีนี้เท่านั้นที่ป๊าจะไม่รู้ว่าเขาแอบส่งเสียน้องสาวมาโดยตลอด ต้องดาวจึงสามารถอยู่ที่วอชิงตันได้อย่างไม่ลำบาก เพราะตระกูลเหยาเป็นตระกูลที่มั่งคั่ง ตระกูลหนึ่งในเซี่ยงไฮ้ แต่เธอไม่เคยเปิดเผยตัวว่าเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของตระกูลเหยา เวลานานนับสิบปีทุกคนที่นี่คงลืมเลือนไปแล้วว่ายังมีเธออยู่ที่นี่ก็โอเคดีนะ ว่าแต่เราอะทำงานที่ไหนหรอ แถวๆนี้ล่ะค่ะ ต้องดาวไม่อยากบอกว่าเธอทำงานให้กับบริษัทต่างชาติ น้องสาวพี่สวยขนาดนี้ มีใครเป็นเจ้าของหัวใจหรือยัง ไม่มีหรอกค่ะ ต้องดาวตอบคำถามนี้อย่างเศร้าๆ โอ้ ชิงชิง น้องคงไม่เอาคำพูดของป๊ามาใส่ใจหรอกนะ น้องอกตัญญูไปแล้วเรื่องนึงอย่าให้ต้องอกตัญญูกับป๊ามากกว่านี้อีกเลยค่ะ ชิงชิง ขอร้องลืมมันไปซะ ชีวิตเป็นของน้อง น้องต้องมีความสุขกับชีวิตนะ เอาคำพูดของป๊าโยนลงทะเลไปได้ไหม ที่พี่ช่วยเหลือน้องไม่ได้ให้น้องต้องทนอยู่รับสภาพกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ต้องดาวซบใบหน้ากับแผ่นอกพี่ชาย เธอไม่มีน้ำตาจะไหลออกมากับเรื่องนี้อีกแล้ว ทำไมม้ากับป๊าถึงไม่รักเธอเหมือนอี้ไปนะไปดินเนอร์กันแต่งตัวสวยๆเพื่อพี่ โอ้ พี่ชาย พี่คงไม่เอาน้องไปเปิดตัวใช่ไหม ใช่ คำสั่งพี่ใหญ่ห้ามดื้อ ต้องดาวทำใบหน้าอ้อนวอนพี่ชาย แต่ก็ไม่ได้ผล แม้เธอจะรู้ว่าอี้ไปแค่ต้องการพาเธอไปเข้าสังคม ให้เธอได้มีโอกาสได้เจอคนดีๆที่เหมาะสมกับเธอ และนั่นเธอรู้ดีว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นน้องสาวร่วมสายเลือดกับอี้ไป เพราะถ้าป๊ารู้ต้องเป็นเรื่องแน่ ต้องดาวขัดคำสั่งพี่ชายที่หวังดีไม่ได้ เธอจึงยอมในที่สุด ไม่ต้องรีบนะ พี่รอได้ งานอะไรเหรอคะ ต้องดาวถามเมื่อมาถึงโรงแรมที่นี่คึกคักมาก งานเปิดตัวนาฬิกาจากสวิส ต้องดาวหันไปมองอี้ไป เขาควงเธอมางานนี้แทนพี่สะใภ้ แต่ทันทีที่เธอและพี่ชายยื่นบัตรผ่านประตูเข้างาน อี้ไปก็แยกจากเธอไป และนัดแนะว่าสี่ทุ่มไปเจอกันที่รถ ต้องดาวในชุดราตรียาวงามสง่าเฉิดฉายเพียงลำพังในงาน แต่เรื่องแบบนี้ไม่ทำให้ต้องดาวประหม่าแม้แต่อย่างใด เธอหยิบเครื่องดื่มจากบริกรที่เดินมาเสิร์ฟ และเดินชมนาฬิกาที่ถูกนำมาจัดวาง โอ้ ราคาช่างเหมาะสมกับตระกูลมั่งคั่งอย่างเดียวจริงๆ ในงานมีผู้มาร่วมงานมากมายทั้งคนในชาติและต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่นี่ หญิงสาวที่มาร่วมงานต่างก็แต่งตัวกันมาอย่างสุดฤทธิ์ ต้องดาวแม้จะสง่างามแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นไปกว่าหญิงสาวคนอื่นๆ แต่สิ่งที่ดึงดูดในตัวเธอจากใครคนหนึ่งที่มาร่วมงาน นั่นคือกลิ่นหอมประจำตัวของเธอต่างหาก ทันทีที่เธอเดินผ่านด้านหลังของไบรอันไป ทำให้เขาต้องหันกลับมามองตามแผ่นหลัง แค่เห็นแผ่นหลังเปลือยนั่น เขาก็จำได้ในทันที มีอะไรล่ะคะ คู่ควงจำเป็นที่ไบรอันต้องพามา ถามทันทีที่มองตามสายตาหยกคู่นั้น และเธอไม่ชอบเอามากๆ ที่มีผู้หญิงคนอื่นมาดึงดูดความสนใจของไบรอันไป แต่ฟางฟางกลับไม่ได้คำตอบใดๆจากเขา แม้เธอจะทำท่าทางเหงางอนมากแค่ไหน แต่ไบรอันก็ยังไม่สนใจ เพราะเขาไม่ได้อยากมางานนี้ แต่ฟางฟางดันโทรมาชวนตอนที่เขากำลังเซ็ง เพราะโดนปฏิเสธจากแม่สาวชุดดำงามสง่าคนนี้ไงเล่า ต้องดาวที่เดินชมผลิตภัณฑ์ เธอเกิดความสนใจนาฬิกาเรือนหนึ่ง สวยหรือไม่ในสายตาคนอื่น เธอไม่สน เธอสนแต่ว่าเธอชอบ จนมีเจ้าหน้าที่เดินมาทักทายและคุยกับเธอ มีแบบของผู้ชายที่เข้ากับเรือนนี้ไหมคะ เธอถามเจ้าหน้าที่ทันที เธอไม่ได้ถามเพื่อตัวเอง แต่อยากซื้อของขวัญให้ป๊ากับม้า และนาฬิกาข้อมือก็เหมาะสมกับพวกท่าน ท่านจะรับหรือต้องการมันหรือไม่ ไม่เป็นไร สำหรับเธอแล้วแค่รับรู้ว่าเธอได้ซื้อของให้พวกท่านแค่นี้ก็คงพอ ต้องดาวหยิบเครดิตการ์ดของตัวเองออกมาทันที และจัดการกรอกที่อยู่ให้เจ้าหน้าที่นำไปส่งให้ที่บ้านป๊ากับม้า ทุกการกระทำของต้องดาวอยู่ในสายตาของไบรอันโดยตลอด แต่เขาก็ทำเพียงแค่มองเธออยู่ห่างๆ จนกระทั่ง สวัสดีครับ ใครวะ บังอาจมาก ไบรอันคิดในใจ เมื่อเห็นว่ามีชายหนุ่มกล้าบังอาจเดินเข้าไปทักทายผู้หญิงของเขา มือเรียวกำแก้วในมือไว้แน่น และเมื่อเห็นรอยยิ้มของต้องดาวที่มีให้กับผู้ชายคนนั้น ยิ่งทำให้แก้วในมือ ถ้ามีปากมันคงร้องลั่นเพราะความทรมานเป็นแน่ ผมอยากดูนาฬิกาเรือนนั้น ไบรอันพูดพร้อมกับกอดเอวบางของฟางฟางให้เดินเคียงข้างไปกับเขาทันที โอ๊ย ต้องดาวร้องออกมาเมื่อเธอถูกเฉี่ยวพอแค่ทำให้เธอเซถลาเพียงเล็กน้อย แต่พอเธอหันมามองสาเหตุ ดวงตากลมเบิกกว้างขึ้นและแปรเปลี่ยนเป็นไม่พอใจในฉับพลัน เพราะมันไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ๆ ถ้ามันเกิดจากเขา ไบรอัน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ชายหนุ่มคนที่ยืนคุยอยู่กับเธอเอ่ยถามทันที ต้องดาวแค่ส่ายศีรษะไปมาเป็นคำตอบ ขอโทษด้วยนะคะที่เราสองคนไม่ระวัง ฟางฟ้าเป็นผู้เอ่ยขอโทษแทนไบรอัน พร้อมๆกับที่กระชับแขนของไบรอัน แสดงความเป็นเจ้าของเขาอย่างออกหน้า ซึ่งไบรอันก็ยินยอมอย่างไม่ห่วงตัวเลย ทั้งๆที่ในใจกลับคิดว่าช่างปัญญาอ่อนสิ้นดีที่คนอย่างเขาต้องมาเล่นบทเรียกร้องความสนใจแบบนี้ต่อหน้าเธอ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญคุณสองคนตามสบายนะคะ ต้องดาวพูดจบเดินผละออกมาทันที เธอไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทนดูเขาใกล้ชิดกับผู้หญิงคนอื่น ให้หัวใจถูกอัดบีบแทบหายใจไม่ออกแบบนี้ สำหรับเธอก็คงทำได้แค่นี้แหละ เธออยากกลับในทันที เธอไม่คิดว่าจะเจอไบรอันที่นี่ เธอจึงเดินออกจากงานอย่างรวดเร็ว ต้องดาวเข้าไปในลิฟต์และกดปิดอย่างรวดเร็ว ลิฟต์เคลื่อนลงมายังชั้นล่างในเวลาไม่นาน ต้องดาวไม่รู้เลยว่าเธอไม่ได้ออกมาเพียงลำพัง อี้ไปที่เห็นน้องสาวรีบร้อนออกมา จึงตามออกมาเช่นกัน แต่เขามาไม่ทันลิฟต์ตัวเดียวกับเธอ เขาจึงกดเรียกลิฟต์อีกตัว ในขณะที่อี้ไปรอลิฟต์อยู่ เสียงฝีเท้าของใครอีกคนกำลังวิ่งลงบันไดไปอย่างรวดเร็ว โชคดีมากที่งานจัดอยู่แค่ชั้นห้า ไบรอันจึงตามลงมาทันไล่เลี่ยกับลิฟต์ที่ต้องดาวลงมาถึงพอดิบพอดี หลีกทางไปนะ ต้องดาวพยายามเดินเลี่ยงไบรอันที่มายืนดักอยู่ข้างหน้า ด้วยลมหายใจถี่หอบ แล้วคุณจะหนีผมทำไม ฉันไม่ได้หนีคุณ แล้วทำไมฉันต้องหนีด้วย อย่าสำคัญตนผิด เพราะคุณเสียใจที่เห็นว่าผมใกล้ชิดผู้หญิงคนอื่นไงล่ะ หลงตัวเอง ทำไมฉันต้องเสียใจด้วย ลืมไปแล้วหรือว่าฉันปฏิเสธที่จะคบกับคุณ เรื่องโง่ๆของคุณ ผมไม่ลืมง่ายๆหรอก ไอ้บ้า ไอ้คนหลงตัวเอง หลีกทางไปเลยนะ ฉันไม่อยากอยู่ใกล้คุณแล้ว ทำไม จะแอบหนีไปร้องไห้คนเดียวเหรอ หุบปากไปเลยนะ ต้องดาวโกรธมากในตอนนี้ เธอผลักไบรอันจนเขาเสียหลักเซถลาถอยไปเล็กน้อย แต่เขาก็เดินตามติดเธอไปทันที ภาพของคนทั้งสองทำให้อี้ไป ที่ตามลงมาหยุด และมองอย่างแปลกใจว่าสองคนนี้รู้จักกันได้ไง แล้วท่าทางแบบนั้นมันพ่อแง่แม่งอนกันชัดๆ มันชักยังไงยังไงเสียแล้ว กริ๊ง กริ๊ง เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของอี้ไปดังขึ้นมาเสียก่อน เฮียคะ แย่แล้วโรงงานของเราที่ปักกิ่งไฟไหม้ค่ะ โอเค เฮียจะไปสนามบินเดี๋ยวนี้ อี้ไปรู้ทันทีว่าเรื่องแบบนี้ภรรยาสาวไม่มีทางพลาด เพราะเรื่องใหญ่ขนาดนี้เขาต้องเดินทางไปด้วยตัวเองแน่นอน เดี๋ยวเจอกันค่ะ อี้ไปแยกไปอีกทางจำต้องปล่อยเรื่องของน้องสาวไว้ก่อน แต่อี้ไปไม่ลืมที่จะส่งข้อความบอกน้องสาวว่าให้เธอต้องกลับแมนชั่นเอง ปิ้ง เสียงข้อความเข้าทำให้ต้องดาวต้องหยุดเดิน โอ๊ย แต่การหยุดกระทันหันของเธอทำให้ไบรอันที่เดินตามมาติดๆชนเธออีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะล้มหน้าขมำ ไบรอันก็รั้งเอวคอดไว้ทันจนแผ่นหลังเปลือย แนบแผ่นอกกว้างที่สวมสูทสีเข้มที่ทำให้ไบรอันน่ามองมากขึ้นเท่าทวีคูณ ต้องดาวไม่บ่นหรือต่อว่าไบรอันสักคำ เพราะครั้งนี้เขาไม่ตั้งใจจริงๆ ก็เธอเองที่หยุดกระทันหัน ปล่อยฉันได้แล้ว ต้องดาวสะบัดตัวออกจากอ้อมแขนของเขา แต่กลับทำให้ไบรอันรัดเธอแนบกายแน่นขึ้น จับได้แล้ว คิดหรือว่าผมจะปล่อยคุณไปง่ายๆ คุณมาตามฉันแบบนี้และคู่ควงคุณล่ะ เธอจะเป็นยังไง ไม่รู้สิ จะว่าผมไม่ดีก็ได้นะ แต่คุณก็ต้องรับความผิดไปด้วยครึ่งหนึ่ง เพราะถ้าคุณไม่ผลุนผลันออกมาแบบนั้น ผมก็คงไม่ต้องทิ้งเธอและวิ่งตามคุณมาแบบนี้หรอก ช่างคิดได้นะ จำได้ไหมว่าผมเคยบอกแล้ว คุณจะวิ่งหนีสักกี่ครั้ง ผมก็จะตามคุณมาทุกครั้ง ต้องดาวนิ่งไปทันที โอ้ เขาจะทรมานเธอไปถึงไหนนะ ยิ่งเขาทำให้เธอชอบมากเท่าไหร่ นั่นเธอก็จะเจ็บมากเท่าทวีคูณ ฉันอยากกลับแล้ว ไบรอันยิ้มออกมาพยักหน้าเข้าใจ และพอใจกับน้ำเสียงที่อ่อนลงของเธอ คุณไม่หิวหรอ ได้ทานอะไรบ้างหรือยัง ต้องดาวยิ้มเล็กน้อยมองสบตาเขา ตอนนี้หน้าฉันกลายเป็นสุนัขหิวโซอีกแล้วหรอ ไบรอันหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี เดินประคองเอวบางกลับไปยังลิฟต์เพื่อขึ้นไปลานจอดรถ แน่ใจเหรอคะว่าเธอจะไม่เป็นไร ต้องดาวไม่วายต้องเอ่ยถาม ก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้ ช่างเถอะ เธอโตแล้วคงกลับบ้านตัวเองถูก คุณนี่ช่างเป็นผู้ชายที่แย่มากๆ ต้องดาวต่อว่าแบบไม่จริงจังนัก ทุกครั้งสินะ เรื่องขัดแย้งระหว่างเขากับเธอจะเคลียร์จบลงได้อย่างรวดเร็ว ไบรอันพาเธอไปหาอะไรทำแบบง่ายๆ แบบที่เธอต้องการ ร้านข้างทางกับลูกค้าหญิงสาวที่สวมชุดราตรีงามสง่า และลูกค้าชายที่สวมเชิ้ตสีเข้ม เมื่อเขาเอาเสื้อสูทไปสวมคลุมให้กับเธอแทน อีกชามไหม ไบรอันเอ่ยถามเมื่อเห็นบะหมี่ในชามของต้องดาวกำลังหมดอย่างรวดเร็ว ซึ่งต้องดาวที่ปากไม่ว่างเธอพยักหน้ารับน้ำใจจากเขาอย่างเต็มใจ และในเวลาไม่นานบะหมี่อีกชามก็ถูกนำมาเสิร์ฟอย่างไม่ขาดตอนของคนกินที่ไม่ห่วงอ้วนเลย คุณไม่หิวหรอ ไม่ เพราะผมทานแล้ว ใครจะเหมือนคุณล่ะ ไม่รู้จักดูแลตัวเองเสียเลย คุณเจ๋ง คิ้วหนาขมวดเข้าหากันอย่างไม่เข้าใจ คืออะไร ก็ชมคุณไง คุณเจ๋งจริงๆ ฉันยอมรับว่าคุณเป็นคนดูแลตัวเองได้ดีมาก มากจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นผู้ชายเต็มตัว ฟังดูแปลกๆ แต่ผมคิดในแง่บวก นั่นก็ถือว่าเป็นคำชมเสียแล้วกัน และผู้ชายที่เขาพัฒนาแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นแบบผมกันทั้งนั้น เอาอย่างคนที่คุณรู้จัก หมอต้าเทียนเซียเป็นไง นั่นเขาดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยม และเขายังสามารถดูแลคนที่เขารักได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลย ไม่เคยได้ยินคุณพูดถึงใครอื่นมาก่อนเลยนะคะ ก็ธรรมดา เพราะเวลาอยู่กับคุณผมก็อยากจะพูดแต่เรื่องระหว่างเราเท่านั้น ต้องดาวก้มหน้ากินต่อทันที ซึ่งครั้งนี้ทำให้ไบรอันต้องกลับมาคิดจริงๆจังๆแล้ว ทั้งๆที่ต้องดาวมีใจให้กับเขาแท้ๆ ท่าทางของเธอมันชัด แต่ทำไมเธอถึงปฏิเสธเขาอย่างไม่ใยดี ปากไม่ตรงกับใจชัดๆ หรือเธอต้องการทำให้ตัวเองดูน่าสนใจ เธอจะใช่คนเดียวกันไหมนะ หรือเธอจะมาทวงคืนสิ่งที่เธอเสียมาให้กับเขา
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ